กล่องสุดท้า
Sorry ass D J.
ย Secret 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 Secret
เตอร์ติส มาดูกันว่าเราจะได้อะไร
อะไรอะไรอะไร
หนูพูดนะ
รู้เลย สวัสดีค่ะทุกคน อุ๊ย มีอะไรอ่ะ มีอะไรมาใหม่อ่ะเฮ้ยให้ถ่ายบอกอะไรคะเตดึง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 
ถ่ายสิถ่ายสิ สปอตมอลโลเอ้ยสเปนมอลลี่
เตดึงดึง แกะเลยนะไม่รอช้า
อันนี้เรายกบอกมาเลยนะทุกคนมีสามสอง
จ้ะ วันนั้นค่ะแม่ไปแล้ว เจออยู่ในร้านไม่ต้องต่อคิวไม่ต้องลงทะเบียนอะไรทั้งนั้น เพราะฉะนั้นเรามาแกะเลยจ้ะ เปิดแล้วนะ แกะเลยเอาแม่เอากล่องต่อไปเลยนะ
อุ้ยเบามาก
นี่มันคือแบบน่ารักอะทุกตัวเลยอะค่ะ
อุ้ย ใช่ใช่หนูอยากได้เทอร์ดิสนะคะเทอร์ดิสตัวนี้นะคะ
โอเคค่ะ
แกะเลยนะ
เอาออกมาหมดเลยได้ปะ
ได้ แกะเลยนะ นี่ค่ะทุกคน
ได้เลยค่ะ
กล่องนะคะจะ
วันนี้เรามีที่หมุนได้ด้วยนะคะ เมื่อกี้แม่ออกมาแล้วลืมดูว่าอยู่ตรงไหนอะอ้าวสลับกันไปหมดแล้ว
มีกล่องน่ารักมากทุกคนเรามาแกะกันเลยแกะพร้อมกันนะแกะพร้อมกัน
น่ารักมาก อ่ะวางไว้ให้ดูตรงนี้เลย
สาม สอง
เฮ้
หนึ่ง
เฮ้ย
วิวีนี้กล่องเขาเป็นแบบยังเป็นกล่องเก่า
วิถุงถุงเหมือนกันปะถุงเป็นแบบรุ้งๆอ่ะ
อุ้ยเห็นปืนแล้ว
เห็นอะไร
ปืน
เห็นพ็อปเหรอคะ
ถ้าจะได้ตัวฮาร์เซล
อ๋อมีปืนสีชมพูของเกดอ่ะ
ไม่ก็พีชสองฮาร์เซลค่ะไม่ใช่พีชสองพีชสอง
ของแม่ได้อะไรนะ
ฮาร์เซลแน่นอน
แล้วอย่าลืมปืนอีกนะคราวที่แล้วลืมแกะที่แล้วลืมแกะปืน
อ่า อ่า นี่ไงทุกคนน้องฮาร์เซล
อ้า ยอุ้ยเหมือนเรามี สี่ร้อยอยู่ตัวหนึ่งอยู่ข้างบนนะคะ
สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์
ส่วนของแม่ได้เป็น เฮ้ย ว้า
อุ้ยกาแฟ
ว กาฟิล เดี๋ยวเอาปืนก่อน อ่าวางตรงนี้เลยค่ะวางโชว์เลย
ระวังปืนหายนะคะทุกคน ถ้าใครซื้อ Space Molly นะคะ
ระวังปืน หายนะคะ นี่ของเกสนะคะ ดูปืนดิ สีสวยจัง
ว้าว อันนี้คือถ้าแบบ
ว้าวสวยอ่ะ
ใส่เคสมอลลี่โดยตรงอะค่ะ มันจะไม่เห็นหน้ามอลลี่เพราะมันต้องปิด
อ๋อ อันนี้ต้องเปิดออกมา สวัสดีจ้ะ อย่างนี้นะจ๊ะ
สวัสดีจ้ะ
กึ๊กกึ๊กมาอยู่บ้านเรานะ
โอเค
อ่า หมุนสองตัวเลยได้ปะ ได้อยู่ อ่าใส่ปืนให้หน่อยค่ะ
ตัวนี้เขา
เตอติส
มี สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะคะ
ข้างในอ่ะ มันเป็นแบบกล่องสวยด้วยอ่ะ มีลายอยู่ข้างในกล่องด้วยอ่ะ มีลายเป็นแบบเตอติสอยู่ข้างในกล่องด้วย
หนูว่าเขาเนี้ยเขา ย่อส่วนมาจาก
เขาเอามาจากใช่ไหมจาก
สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์
สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมคะ ย่อส่วนมา ใช่ กล่องต่อไป เลือกอันไหนคะ เลือกเลย
นี่จ้
เอาเล
ขอจับน้ำหนัก
ย อุ้ยมีจับน้ำหนักด้วยอ่ะ
เผื่อเราไป Pop Mart แล้วเราจะอยากได้ตัวไหนก็ไปซื้อ
อ๋อเผื่อว่าเราจะอยากได้อีก
อันนี้แล้วกันนะคะทุกคน
อุ้ยถ้าเกิดเราอยากได้อันหนึงแล้วเราแบบว่ามาห้อยอ่ะห้อยกระเป๋าอ่ะเราไปซื้อไปจุ่มเพิ่มได้ป่ะคะ
ใช่
เอากล่องไหนเอากล่องไหน
หนูเอากล่องนี้หนูมั่นใจว่าเป็น TARDIS
ได้ได้อุ้ยแม่เอากล่องนี้กล่องนี้โอเค
โอเคหนูเอากล่องนี้นะคะหนึ่งสองสาม
ได้ แกะเลย แกะตรงไหนนี่เจอแล้วค่ะ ใช่เลย
อุ้ยไม่มองกันไม่มองกันไม่มองกัน คราวนี้ไม่เห็นปืนนะคะ
<laughs> ไม่มองการ์ดไม่มองการ์ด
น่าจะไม่ใช่พวกอะไรที่มี
ถุงมันน่ารักอ่ะ
อันนั้นอะ
อุ้ยเห็นปืนนะมันสีชมพูเป็นอะไรได้
ที่เขย่า เตอ
ตัวนี้หน้ากล่อง
เตอ
ของแม่เป็นหน้ากล่อง
เตอโอ้ตัวนี้เป็นแมวทุกคน
อ่าของเกดเป็นอะไร
น่ารักตัวนี้เขาก็ย่อมย่อส่วนมาจากสี่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ
ใช่ไหม ของแม่เป็นหน้ากล่องป่ะเนี่ย
ข้างหลังเขามีพอมพอมด้วย ใช่
เหรอ
แน่นอนใช่
เพราะว่าแม่เห็นปืนอ่ะเป็นสีชมพูอ่ะ
ทุกคนดูหูดูหูสิ
อ๋อจับหูมีจับหูจ้า
เก็บแกะให้นะ
<laughs> จ้า ถุงมันน่ารักมากเลยอ่ะโอ
อุ้ย้สี
สีรุ้งีน่ารัก
ส สีสีชมพู
ใช่ป่ะใช่หน้ากล่องป่ะคะ
ใช่
อ่า
ว้าว
แม่ได้ตัวหน้ากล่องเย
บับเบิ้ลน่ารักมันเป็นเหมือนเจลลี่นะคะอันนี้คือฝั่งที่มามีได้
้ ระวัง
อัน นี้แล้วกัน
หนักปะ
ไม่เอาอันนี้ดีกว่าแน่น แกะเลยนะ หนึ่งสองสาม
แต่น้ำหนักมันก็เท่ากันหมดทุกกล่องเลยเนาะ อันอันที่หนักๆเมื่อกี้อ่ะอันที่หนักๆคืออันนี้ใช่ป่ะที่แม่บอกว่าหนักๆอ่ะ
อุ้ย
แม่เอานี้ดีกว่าอะไรอะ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 
อุ้ย เขาพลิกการ์ดมาให้ไม่เราไม่เห็น
อุ้ยตัวอะไรอะ อ๋อ หัวกลมๆเหมือนกันอ๋อใช่ใช่ใช่อันเนี้ยที่แม่บอกว่ามันต้องเป็นใสๆอ่ะ
เป็นมอลลี่อาร์ ดีเอชหรือเปล่า ฟัง
อันนี้ อ่าใช่ใช่ใช่มันจะมีเม็ดเม็ดอยู่ข้างใน
ส่วนใหญ่จะเป็นเสียงกำไรหนูมากกว่าข้างในนะ
ของแม่เป็นหัว ของแม่เป็นหัว มีหูอย่างนี้ด้วยต้องเป็นหมีอ่ะ
เพชร
หมีอ่ะมันมีสองตัวนะ
มันมีแค่แบะมันมีสามตัว
หมี เอามีสามตัวใช่มันมีหูอย่างเงี้ยค่ะ นี่ขาอยู่ตรงนี้นะ แล้วหัวแอบส่องทางช่องนี้ได้ปะไม่ได้ ไหนดูปืนสิ
น่ารักมาก แค่
หูหมีอ่ะขาออกมาก่อน
แบ แค่โอ้ยแค่แบ
เย
คุณรักแบหนูอยากได้แค่แบบ้างหนักหรือเบาอะ
้ เอ้ ยน่ารักอ่ะเบาเท่ากันหมดเลยอ่ะ
โอเค เราจะเลือกกล่องเบาๆเพราะว่าแคแบร์นะคะมันหมุนอยู่จ้า
อ่ะลูกหมุนอันนั้นให้หน่อยค่ะ หมุนโชว์หน่อยหมุนโชว์หน่อย
เฮ้ยน่ารักตัวมี
ไหนดู
secret เลย
จะได้ไหมอะ secret secret secret
มันมีโคก้าโคล่าเป็น secret หรือเปล่าใช่ทุกคน
เหลือสามตัว
อุ้ย
<laughs> มันเบาอีกแล้วอ่ะ
หนูอยากเอาแลกกันแลกกันแลกกัน
อุ้ยมีเสียงมี มีเสียงอ่ะอันเนี้ย
แลกกัน
ต้องเป็นอะไรอ่ะ secret แล้วแหละ
เธอดิส แกะแล้วนะ
แต่จิ๊ดเหรอ
หนึ่งสองสาม
เออจริงด้วย อันนี้เขย่าแล้วมีเสียง อันนี้ก็มีเสียงปะ
มันหมดตัวมีเสียงแล้ว
อ้าว <laughs> ไม่ใช่เหรอ อะไรอะไรอะไร เป็นตัวอะไร เป็นตัวอะไร
เธอติดแน่คน ไม่ใช่ เทส
เอ้ย
เทสสองอ้าวงั้นแปลว่าของแม่ที่หนูเลือกก็เป็นเตอร์ติดเลยดิ
เดี๋ยว มีหูเหมือนกัน
โอเคแม่
ใช่ไหมอีกแล้วเหรอ อ๋อหมีมันมีสามตัวใช่ปะ แกะแล้วนะจ๊ะ
เรายังไม่ได้ตัวอีกหนึ่งตัวเตอร์ติดค่ะทุกคน น่ารักมากโอ้ยแม่ชอบดิ
หมีอุ้ยอันนี้น่ารักอ่ะ
ตัวนี้ชื่อ Tender Heart Bear ค่ะ
เพราะว่ามีหัวใจอยู่ข้างหลังน่ารักมากเลยอ่ะ ว้า
น่ารักมาก
ว เดี๋ยวดูปืนก่อนนะคะ นี่หมุนยังไงนะลูก
หมุนเลยแล้วมันจะหมุน
อ่า หมุนได้ด้วย
ถุงน่ารักมาก
ปืนจ้า
เตอร์ติดหรือว่า secret แต่เตอร์ติดเป็นตัวที่หนูอยากได้ที่สุดเลยอ้าย
นี่การ์ดน่ารักมากเลยอะ
ถ้าเป็นทุกคนทุกคนจะเลือกเตอร์ติดหรือ secret คะแม่จะเลือกอะไรคะ
Secret สิคะ
ส่วนหนูเลือกเตอร์ติดค่ะ
เดี๋ยวกล้องสุดท้ายอะ แกะเลยแล้วกัน
เตอร์ติดมันน่ารักมากนะทุกคน ทุกคนเคยเล่นไหมเกมเตอร์ติดขอการหน่อย
นี่ค่ะ กล่องสุดท้าย Secret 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 Secret
เตอร์ติด มาดูกันว่าเราจะได้ตัวอะไร
อะไร อะไรอะไรอะไร
ดูปืนไหม
รู้เลยเหรอ ตัวนี้
Oh my god
ใช่ปะ มีเสียงปะคะ
ไม่มี
ไม่มีเสียงเหรอคะ แล้ว Secret มันเป็นตัวอะไรอ่ะ
โคก้าโคลาปะ
อ๋อ
เอ๊ะ
อะไรอ่ะ
ได้
เตอร์ติสค่ะ โอ้ยตกลงว่าไม่ได้ secret อ่ะ
เตอติดไม่มีเสียงเลย
แต่ว่าสวยหมดทุกตัวเลยอ่ะ อ๋อที่เราเขย่าแล้วแบบไม่เจอเพราะ ว่าเตอร์ติสมันไม่มีเสียงไง
Sorry ass D J.
ฟังสิ ไม่มีนะ เนาะ
อันนี้ อ๋อหมุนแล้วมันก็หมุนไปเอง
ข้างหลังหัวมีเขียนว่า Tortoise ด้วย
อ๋อบนหัวก็จะมีเขียนนะ ใช่
Sorry ass D J.
ตัวอื่นไม่มี
อ๋อแล้วมันก็จะมีเป็นแบบตัวเตอร์ติสอยู่ข้างในอ่ะ ข้างในตัวมัน น่ารักจังเลยอะคอนี้อะน่ารักหมดเลยอะค่ะ เดี๋ยวเปิดให้แล้วกัน สวัสดีจ้า อุ้ยตาสีเขียวน่ารั ก
Sorry ass D J.
เออใช้ปืนครบทุกตัวยัง
ครบแล้วค่ะ
เอ
คอนี้นะคะมันจะได้มันจะไม่เป็นยกบล็อกและได้ secret เลยมันจะต้องเป็น อัตราหนึ่งต่อสามหนึ่งต่อเก้าคือคอลเลคชันปกติ Secret หนึ่งคือหนึ่งต่อห้าสิบสี่ค่ะมันจะไม่ได้ยกบล็อกมาแล้วเจอเหมือนกัน
หรอ อ๋อ เออใช่ใช่แล้วว่าคราวที่เราจะต้องมี secret ใช่ไหมตัวที่
ใช่ใช่หนึ่ง
Sorry ass D J.
สอง
แรกใช
อ๋อ
่
แต่อันนี้ได้ครบทุกอันเลยก็น่ารักดีอ่ะ
ก็ดีนะ
ใช่ เดี๋ยวเราต้องไปตามหา secret ต่อไปนะ คราวนี้เราต้องเลือกอะไรเราถึงจะได้ secret อ่ะ เพราะทุกตัวมัน
แต่มันไม่ได้มีทุกบล็อก
เท่ากันหมดเลยอ่ะ
Sorry ass D J.
ไง
อ๋อ มันไม่ได้มีทุกบล็อก เดี๋ยวเราไปตามหา secret ต่อไปนะคะ อันนี้น่ารักมากเลย ถ้าใครชอบก็ไปจุ่มกันได้ที่ร้าน
ป๊อปมา
เย้
ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่อง grace.bubblegum ด้วยนะคะ
Sorry ass D J.
ถ้าใครมีตัว secret มาขายแล้วด้วยนะบ๊ายบา
ว้าย ขอดูบ้างนะ
ย
secret น่ารักขนาดไหน ว้าย บ๊ายบายค่ะ